บ๊อบนะครับ
บ่ได้เทศ
เอ่อยินดีต้อนรับ น้องโรเบิร์ตใช่ไหมครับน้องโรเบิร์ตนะครับพี่น้องปรบมือต้อนรับ ต้อนรับนะครับสู่คริสตจักรบนศิลาบุรีรัมย์นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับ พี่โบนะครับแล้วก็ทีมนมัสการที่นำเรา นมัสการพระเจ้าอย่างชื่นชมยินดี ต่อไปเรามาฟังเรื่องเครียดๆกัน นะครับสิ่งที่ผมจะแบ่งปันในเช้าวันนี้นะครับอยู่ใน สองพงศาวดารนะครับ สองพงศาวดารบทที่สิบหกนะครับ ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เก้านะครับค่อยๆดูไปด้วยกันค่อยๆอ่านไปด้วยกันนะครับเพราะว่ามีตัวละครเยอะมีเรื่องราวซับซ้อนนิดหนึ่งแล้วก็ใช้คำที่ลึกๆนิดหนึ่งนะครับให้เราอ่านด้วยกันดีไหมครับหนึ่งสองสาม ในปีที่สามสิบหกแห่งรัชกาลอาสา บาอาชาพระราชาของอิสราเอลทรงขึ้นมาต่อสู้กับยูดาห์ และได้สร้างเมืองรามาเพื่อไม่ให้ใครไปมาหาสู่กับอาสาพระราชาของยูดาห์ และอาสาทรงนำเงินและทองคำจากคลังแห่งพระนิเวศของพระยาเวห์และจากพระราชวัง และส่งไปให้เบนฮาดัดพระราชาแห่งซีเรีย ผู้ประทับในกรุงดามัสกัสว่า ขอให้มีสนธิสัญญาระหว่างข้าพเจ้ากับท่าน นี่แน่ข้าพเจ้าส่งเงินและทองคำมายังท่าน ขอให้ท่านจงไปยกเลิกสนธิสัญญาของท่าน ที่มีกับบาอาชาพระราชาแห่งอิสราเอลเพื่อเขาจะถอยทัพไปจากข้าพเจ้า แล้วเบนฮาดัดทรงฟังกษัตริย์อาสาและส่งบรรดาผู้บัญชาการกองทัพของพระองค์ไปสู้กับเมืองต่างๆของอิสราเอล และเมืองคลังหลวงทั้งหมดของนัฟทาลี และเมื่อบาอาชาทรงทราบเรื่องพระองค์ก็ทรงหยุดสร้างเมืองรามาและทรงยุติงานของพระองค์ เวลานั้นฮานานีผู้ทำนายมาเฝ้าอาสาพระราชาของยูดาห์และทูลพระองค์ว่า เพราะฝ่าพระบาททรงพึ่งพระราชาของซีเรียแต่ไม่พึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของฝ่าพระบาท เพราะฉะนั้นกองทัพของพระราชาซีเรียจึงหลุดจากพระหัตถ์ของฝ่าพระบาทไป ชาวคูดและชาวลิเบียเป็นกองทัพมหึมา ทั้งมีรถรบและทหารม้ามากมายไม่ใช่หรือ แต่เพราะฝ่าพระบาททรงพึ่งพระยาเวห์ พระองค์จึงทรงมอบเขาทั้งหลายไว้ในพระหัตถ์ของฝ่าพระบาทสุดท้ายครับ เพราะว่าพระเนตรของพระยาเวห์สอดส่องอยู่เหนือแผ่นดินโลกทั้งหมด เพื่อให้กำลังกับคนเหล่านั้นที่จริงใจต่อพระองค์ แต่ฝ่าพระบาททรงทำอย่างโง่เขลาในเรื่องนี้ เพราะแต่นี้ไปฝ่าพระบาททรงมีศึกสงคราม อาเมน เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้พระองค์เจ้าข้าเรามาร่วมกันอยู่ที่นี่เพื่อ นมัสการพระองค์เพื่อพบกับพระองค์และฟังพระคำของพระองค์ ขอพระองค์ทรงสัมผัสแตะต้องจิตใจของเราเปิดใจของเราให้เราได้ยินเสียงของพระองค์ ขอพระองค์ทรงตรัสแต่ละคน ที่อยู่ในห้องประชุมที่นี่ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนครับ เชื่อว่าหลายๆคนอ่านจบแล้วนะครับ ก็ อาจจะจำไม่ได้หรือไม่เข้าใจเลยครับ แล้วก็พระคัมภีร์ที่ผมนำมา เสนอในวันนี้นะครับ ก็อยู่ในสองพงศาวดารสองพงศาวดารก็ไม่ค่อยจะมีใครอ่านไปถึงสักเท่าไหร่ใช่ไหมครับยอมรับตามตรงนะครับ เวลาที่เราจะ เวลาที่เราเป็นคริสเตียนเนี่ยเราต้องอ่านพระคัมภีร์นะครับ แล้วก็เราก็ควรที่จะอ่านให้จบนะครับ เราก็จะเริ่มต้นใหม่ในวันสำคัญสำคัญเช่นปีนี้ฉันตั้งเป้าจะอ่านพระคัมภีร์ให้จบนะครับ ปีใหม่เริ่มต้นนะครับ เราก็อ่านไปได้อย่างเต็มที่ก็สองอาทิตย์สามอาทิตย์นะครับ จากนั้นก็ มลายเลือนหายไปนะครับ บางคนก็อาจจะอยู่ในกันดารวิถีอยู่ <laughs> ถ้าจะพูดถึงพงศาวดารเนี่ยไม่ค่อยมีใครอ่านเจออ่านถึงสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามีเรื่องราวที่ดีแล้วก็มีข้อคิดที่ดีเยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ รับรองว่าเข้าใจได้นะครับ แล้วก็มีสิ่งที่ เราได้เรียนรู้ผ่านพระคำของพระองค์ในในเรื่องนี้ด้วยนะครับ คืออิสราเอลเนี่ยนะครับในยุคที่มีกษัตริย์นะครับ ก็มีแค่กษัตริย์สามองค์เท่านั้นนะครับ ที่ปกครองแผ่นดินเดียวกันนะครับ กษัตริย์คนแรกคือซาอูลนะครับ ต่อมาก็ดาวิด แล้วก็ต่อมาก็เป็นซาโลมอนนะครับ แต่หลังจากซาโลมอนแล้วเนี่ยนะครับ แผ่นดินอิสราเอลก็แยกการปกครองออกเป็นสองอาณาจักรนะครับ แยกกันนะครับ เป็นอาณาจักรเหนือแล้วก็อาณาจักรใต้นะครับ ต่างฝ่ายต่างมีกษัตริย์ปกครองของตัวเอง แล้วก็เรียกนะครับ แผ่นดินของตัวเองแตกต่างกันนะครับ อาณาจักรเหนือเรียกตัวเองว่า อิสราเอลนะครับ ส่วนอาณาจักรใต้เรียกตัวเองว่ายูดาห์นะครับ พออ่านไปถึงพงกษัตริย์หรือพงศาวดารเนี่ยเราจะงงๆนิดหน่อยนะครับ เวลาที่พระคัมภีร์เขียนไว้ว่ากษัตริย์ของอิสราเอลมันไม่ได้หมายถึงกษัตริย์ของทั้งประเทศอิสราเอลนะครับ มันหมายถึงอ๋อเนี่ยคนเนี้ยอยู่ฝ่ายเหนือนะครับ อ๋อคนนี้อยู่ฝ่ายใต้นะครับ ต่างฝ่ายต่างก็ ไม่ไม่ขึ้นต่อกันนะครับ มีกษัตริย์ที่ปกครองต่อกัน แล้วก็มีสงครามด้วยนะครับกับต่างประเทศ หรือบางครั้งก็มีสงครามระหว่างกันเองด้วยนะครับ ในเนื้อหาที่เราอ่านไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของกษัตริย์ทางฝ่ายใต้นะครับ กษัตริย์ของยูดาห์ที่มีชื่อว่ากษัตริย์อาสานะครับ กษัตริย์อาสา กษัตริย์อาสาคนนี้นะครับ ในตอนแรกเนี่ยเป็นกษัตริย์ที่ดีนะครับ เป็นกษัตริย์ที่ดีมากๆเลยนะครับ เป็นกษัตริย์ที่รักพระเจ้าอย่างสุดใจนะครับ พระองค์ก็รื้อทำลายรูปเคารพต่างๆ และก็นำประชากร แสวงหาพระเจ้านะครับ ถึงขั้นที่มีกฎหมายด้วย ใครที่ไม่แสวงหาพระเจ้าเนี่ยฆ่าทิ้งได้เลยนะครับ โอ้โห สุดยอดมากนะครับ แล้วก็ ถึงขนาดที่ปลดเสด็จแม่ของตัวเองนะครับ ออกจากตำแหน่งเลยนะครับ เพราะว่าไปพบว่าแม่เนี่ยสร้างรูปเคารพให้กับประชาชนในประเทศของตัวเองนะครับ แต่ว่าในช่วงหนึ่งเนี่ยของการปกครองของพระองค์เนี่ยนะครับ เคยมีสงครามกับคนต่างประเทศนะครับ ที่เราอ่านไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับ คือ ถ้าเราย้อนกลับไปสักสองบทนะครับ จะมีเรื่องราวนี้อยู่นะครับ บอกว่า เซรักชาวคูดออกมาต่อสู้กับพวกเขาด้วย คือมาต่อสู้กับกษัตริย์อาสานะครับ ทหารจำนวนหนึ่งล้านคนนะครับ กับรถศึกสามร้อยคัน อาสา ร้องเรียกถึงพระผู้เป็นเจ้าว่า โอ้พระผู้เป็นเจ้าไม่มีผู้ใดเหมือนพระองค์ที่จะช่วยผู้อ่อนกำลังให้ต่อสู้กับผู้มีอำนาจมาก โปรดช่วยพวกเราด้วย เราวางใจในพระองค์ อย่าปล่อยให้มนุษย์ชนะพระองค์เลย ดังนั้นพระผู้เป็นเจ้าทรง ทำให้ชาวคูดพ่ายแพ้ต่อหน้าอาสาและยูดาห์และชาวคูดนี้เตลิดไปนะครับ นี่เป็นเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตของกษัตริย์อาสาที่ปกครองบ้านเมือง แล้วก็มี สงครามมาตีสู้ไม่ได้แน่นอนนะครับ ตอนนั้นมีไพร่พลอยู่ประมาณ สามแสนกับสองแสนนี่แหละนะครับ สู้หนึ่งล้านไม่ได้นะครับ ก็เลยหันหน้าไปพึ่งพาพระเจ้านะครับ แล้วก็พระเจ้าก็ช่วยกษัตริย์อาสาให้ชนะได้นะครับ แผ่นดินสงบสุขอยู่ ยี่สิบ กว่าปีนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ ก็เกิดสงครามระหว่าง อิสราเอลกับยูดาห์ คือต่างชาติก็มาโจมตี แต่บางครั้งพวกเขาก็ตีกันเองนะครับ <laughs> ระหว่าง ระหว่างประเทศนี้นะครับ คือกษัตริย์ จาก ทางเหนือเนี่ยนะครับ ก็มีกษัตริย์คนหนึ่งชื่อบาอาชาที่เราอ่านไปนะครับ มาโจมตีกษัตริย์อาสานะครับ ตอนนี้เกิดสงครามระหว่างดินเอเดียวกันนะครับ อิสราเอลเหนือกับอิสราเอลใต้นะครับ กษัตริย์ทางเหนือเนี่ยชื่อว่าบาอาชา เขาเป็นกษัตริย์ที่ยึดอำนาจนะครับ มาจากลูกของเยโรโบอัมอีกทีหนึ่งนะครับ แข็งแรงมากนะครับ ใครที่ยึดอำนาจได้แข็งแรงไหมครับ แข็งแรงนะ ต้องมีกำลังพลนิดนึง ต้องมีพรรคพวกนิดนึงนะครับ บาอาชาเป็นกษัตริย์ที่เข้มแข็งนะครับ แล้วก็มีกำลังด้านการทหารที่มั่นคงมาก แถมยังปกครองมา ยี่สิบ กว่าปีนะครับ แข็งแรงไหมครับ แข็งแรงนะครับ นายกรัฐมนตรีคนเก่าของเราอยู่ได้กี่ปีครับ จะออกไปแล้วนะครับ <laughs> เย็นแล้วนะครับ แต่บาอาชาอยู่ ยี่สิบ กว่าปีเลยนะครับ นอกจากบาอาชาแล้วเนี่ยนะครับ ทางภาคเหนือเนี่ยยังเป็นพันธมิตรกับต่างประเทศอีกชื่อว่าประเทศซีเรียนะครับโอ้โหซีเรียแข็งแรงมากด้วยนะครับแล้วก็เป็นพันธมิตรกับ บาอาชาทางภาคเหนือด้วยสองประเทศมาตี ยูดาห์ทางใต้ก็คือกษัตริย์อาสาของเรานะครับก็ สิ่งที่ทำให้อาสา แต่ที่เราอ่านไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับก็เห็นว่าอาสานะครับไม่พึ่งพาพระเจ้านะครับก็ไปพึ่งพาซีเรีย ที่เราอ่านไปเมื่อกี้นะครับคืออาสารู้สึกว่าโอ้ไม่รอดแน่ๆสิ่งที่เขาทำนะครับก็คือไปขอความช่วยเหลือจากซีเรียโดยเอาทองของประเทศนะครับแล้วก็ของพระพระวิหารเนี่ย ไปเจรจากับประเทศซีเรียนะครับบอกว่า ขอให้ท่านหักพันธสัญญาที่ท่านมีกับภาคเหนือหน่อยแล้วก็ มาช่วยเราหน่อยนะครับสิ่งที่ ซีเรีย ตอบสนองก็คือเขาตกลงเพราะว่าได้ทองนะครับเขาก็เลยแบบไปทำร้ายภาคเหนือนะครับทำให้กษัตริย์บาอาชาเนี่ยหยุดยกเลิกที่จะมาตอแยกับกษัตริย์อาสาซึ่งมัน เรื่องนี้นะครับพระเจ้าก็ส่งฮานานีมาเตือนว่า มันท่านทำไม่ถูกนะเพราะว่าท่านไม่พึ่งพาพระเจ้านะครับนี่เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่เราได้อ่านไปเข้าใจมากขึ้นใช่ไหมครับ ครับ สิ่งที่ เราได้อ่านไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับผมคิดถึงหนังเรื่องหนึ่งเป็นคนชอบดูหนังนะครับ แต่ไม่รู้ว่าใครเกิดทันไหมนะฮะหนังเรื่องนี้ชื่อว่าหนังเรื่องร็อกกี้นะครับใครเกิดทันบ้างนะครับบอกกายกเงี้ย <laughs> จริงๆก็เกิดไม่ทันนะครับแต่ว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะครับที่ ได้รับรางวัลเยอะมากในยุคนั้นนะครับร็อกกี้เนี่ยเป็นนักมวยที่ไร้ประสบการณ์นะครับเป็นนักมวยแบบพื้นๆเลยนะครับแต่เขาเป็นคนที่ตั้งใจสุดๆเลยนะครับ แล้วก็เขาขอท้า ชกกับ แชมป์นะครับ ที่มีกำลังเหนือกว่าแล้วเขาก็ชนะไปแบบชนิดที่ว่ามันเป็นไปไม่ได้มากๆเลยนะครับก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายสำหรับร็อกกี้คนนี้นะครับแล้วร็อกกี้ก็กลายเป็น แชมป์รุ่นเฮฟวีเวทนะครับร็อกกี้คนนี้แล้วก็หนังประสบความสำเร็จมากจนทำภาคเยอะมากนะครับผมไม่รู้จำไม่ได้ว่ามีกี่ภาคส่วนในภาคสามเนี่ยนะครับร็อกกี้เนี่ย ผู้ที่อยู่ใน วังวนของความเป็นแชมป์นะครับก็ชื่นชมแล้วก็ฝังตัวอยู่กับความสำเร็จของตัวเอง เขาไม่ได้เข้ายิมเพราะว่าเขาง่วนอยู่กับการที่ต้องไป อยู่หน้ากล้อง <laughs> กล้องเยอะมากเลยนะครับตอนนี้คือเขาต้องไปสัมภาษณ์ทางทีวีต่างๆเหมือนกับเป็นแชมป์เนาะช่วงนี้ประเทศไทยเรากำลังอยู่ในช่วงโอลิมปิกเนาะ ใครที่ได้เหรียญจากโอลิมปิกมาเขาก็ยังไม่เข้ายิมนะครับเขาก็ต้องใช้เวลาในการที่ไปให้สื่อมวลชนสัมภาษณ์หรือไปขอบคุณผู้สนับสนุนไปรับตังค์นะครับ ร็อกกี้คนนี้ก็เลยไม่มีเวลานะครับไม่ได้สนใจตัวเองคิดว่าตัวเองอยู่ในความเหนือกว่านะครับก็เลย โดนผู้ท้าชิงเนี่ยน็อกไปได้นะครับส่วนที่เหลือของหนังเนี่ยเป็นเรื่องที่ ล็อกกี้พยายามฟื้นคืนความเหนือกว่าของเขาแค่นั้นนะครับ กษัตริย์อาสาคล้ายๆกันกับร็อกกี้เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยกษัตริย์อาสานะครับ ต้องเผชิญกับศัตรูที่เหนือกว่าเหมือนร็อกกี้เลยนะครับ แต่กษัตริย์อาสา ที่กำลังพึ่งพึงพอใจกับชีวิตที่แบบสงบสุขแล้วก็ happy มากๆเนี่ยนะครับมาหลายยี่สิบปีเนี่ยนะครับ กลับไม่สนใจพระเจ้า และก็หันไปขอความช่วยเหลือจากซีเรียแทน จนต้องถูกเตือนนะครับจากฮานานีผู้เผยพระวจนะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้จาก เรื่องราวนี้นะครับ มีอยู่สามเรื่องด้วยกันนะครับ ที่ผมจะแบ่งปัน พี่น้องพร้อมไหมครับ อาเมนนะครับ ผมขอน้ำสักหยดหนึ่งได้ไหมครับ หัวข้อแรกนะครับที่ เราได้เรียนรู้ด้วยกันนะครับ ให้เราอ่านด้วยกันดีไหมครับ หนึ่ง สอง สาม มองหาการช่วยกู้จากพระเจ้า อาเมนนะครับ ให้เรามองหาการช่วยกู้จากพระเจ้าก่อนนะครับ พอเปิดให้ผมนะครับ นี่อยู่สองมือแต่ถือไม่แล้วนะครับ ให้เรามองหาการช่วยกู้จากพระเจ้านะครับ ยังมา กษัตริย์อาสานะครับ ผู้เคยยึดมั่นในพระเจ้าเนี่ย แต่ทำไมเขาเปลี่ยนไป ทำไมเขาหวั่นไหว ทำไมเขาไม่เหมือนเดิม อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งต้องเจอกับกองทัพที่ยิ่งใหญ่สองกองทัพ ใครจะไม่กลัวเนาะ ก็เลย มันไม่ไหวนะครับ ข้างในของเขา แล้วก็ตอนนี้เนี่ยกษัตริย์อาสานะครับ ก็อยู่ในวัยที่อายุมากขึ้น อืม อายุมากขึ้นมีผลต่อ มีผลต่อการดำเนินชีวิตไหมครับ มีครับ ผมก็รู้สึกอยู่นะครับ <laughs> ปีที่แล้วกับปีนี้ก็ต่างกันหลายอยู่ด้วย แต่อาสาเนี่ยนะครับ ก็ผ่านมาละผ่านมาหลายปีแล้วนะครับ ผ่านมาหลายสิบปีแล้วนะครับ พลังอาจจะไม่เหมือนสมัยเป็นหนุ่มๆ เขาก็เลยรู้สึกว่า จะตัดสินใจทำยังไงนะครับ พี่น้องครับ เราจะทำยังไงเมื่อชีวิตของเราต้องเผชิญกับเรื่องแบบนี้นะครับ เมื่อประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ในอดีต อืม ในอดีตเนี่ยมีประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่มาก มาเผชิญหน้ากับปัญหาที่ยิ่งใหญ่ในปัจจุบัน เราจะทำยังไง ประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ในอดีตกับปัญหาที่ยิ่งใหญ่ในปัจจุบัน มันมาชนกัน บางคนในที่นี่อาจจะกำลังเจอกับปัญหานั้นอยู่ก็ได้นะครับ คือเราจะทำยังไงดี แต่น่าเสียดายนะครับ ที่อาสาเลือกที่จะมองดูปัญหาในปัจจุบันมากกว่า พี่น้องครับ สิ่งที่ อาสาทำเนี่ยนะครับ คือ เอาทองไปซื้อศัตรู จริงๆแล้วเนี่ยในโบราณกาลนะครับในเฉลยธรรมบัญญัติเนี่ยนะครับพระเจ้าบอกว่าคนที่เป็นกษัตริย์เนี่ยอย่าสะสม ของสามอย่างเป็นคำสั่งที่แปลกประหลาดอยู่นะครับในของคนอิสราเอลอันแรกคือม้า อย่าสะสมม้าเยอะสองภรรยานะครับแล้วก็ทองคำนะครับ คือสามเรื่องนี้นะครับมันเกี่ยวข้องกันนะครับอันแรกคือม้าม้าเนี่ยไว้เพื่อรบไว้เพื่อทำสงครามพระเจ้าไม่อยากให้มีเยอะนะครับ สองภรรยานะครับภรรยาพระเจ้าไม่อยากให้กษัตริย์มีภรรยาเยอะนะครับการมีภรรยาเยอะของกษัตริย์มันไม่เหมือนกับการมีเมียน้อยของเราปัจจุบันนะครับเพราะว่าภรรยาของกษัตริย์เนี่ยส่วนใหญ่เขาไม่ได้แต่งงานกัน เกี่ยวกับความรักไม่ใช่นะครับเขาแต่งงานเพราะ สนธิสัญญานะครับระหว่างประเทศนะครับเช่นสมัยก่อนเนี่ยนะครับถ้าประเทศไทยเรา ตกเป็นเมืองขึ้นของพม่านะครับสิ่งที่พม่าทำก็คือเอาลูกสาวของกษัตริย์ไทยไปแต่งงานนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ไทยเราเนี่ยกบฏได้นะครับเพราะลูกสาวของกษัตริย์อยู่ที่นั่นนะครับและอันที่สามก็คือทองนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าทองคำเนี่ย เอาไว้ใช้ซื้อศัตรูและก็เป็นอย่างที่พระเจ้าบอกไว้ตั้งแต่โบราณกาลเลยนะครับกษัตริย์อาสานะครับนอกจากจะเอาทองของแผ่นดินเนี่ยไปซื้อศัตรูแล้วนะครับไม่พอเอาทองของพระวิหารของพระเจ้านะครับออกไปซื้อศัตรูด้วยโอ้โหอันนี้ชั่วมากๆเลยนะครับไม่ดีมากๆเลยนะครับ แล้วคำถามก็คือว่ามันได้ผลไหม ได้ผลไหมครับ ได้ผลนะครับได้ผลซะด้วยนะครับมันได้ผลซะด้วยคือซีเรียเนี่ยโอเคได้รับทองมาแล้วนะครับก็เลย โอเคนะครับเราก็เลยแบบกบฏต่ออิสราเอลทางเหนือนะครับแล้วก็แบบโจมตีเขานะครับ พี่น้องครับ มันได้ผลระยะสั้นก็ก็จริงนะครับมันดูเหมือนดีแต่มันเกิดผลเสียใน ระยะยาว นะครับ การแก้ปัญหานะครับโดยการโยนเรื่องการพึ่งพาของพระเจ้าทิ้งไปแล้วก็หันไปพึ่งพาสิ่งอื่นแทนเนี่ยในเบื้องต้นนะครับมันอาจจะดูเหมือนแก้ปัญหาได้พี่น้องฟังให้ดีนะครับในเบื้องต้นนี้มันอาจจะดูเหมือนแก้ปัญหาได้แต่ความจริงแล้วเนี่ยนะครับมันกำลังก่อให้เกิดปัญหาใหม่หรืออาจจะใหญ่กว่าเดิมด้วยในอนาคตนะครับ อยากจะถามพี่น้องนะครับว่าวันนี้เราเลือกที่จะแก้ปัญหาโดยการพึ่งพาพระเจ้าหรือพึ่งพาสิ่งอื่น ให้เราตอบพระเจ้าในใจของเรานะครับอาเมนไหมครับ ให้เราพึ่งพาพระเจ้านะครับ อันที่สองนะครับที่เป็นข้อคิดของเราในวันนี้นะครับ คือเราอ่านด้วยกันนะครับหนึ่งสองสาม พระเจ้าเตรียมชัยชนะและพระพรที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิดอาเมนไหมครับ พระเจ้าทรงเตรียมชัยชนะและพระพรที่ยิ่งใหญ่ กว่าที่เราคิด พระเจ้าเป็นแบบนั้นนะครับ ให้เราอ่านในหนึ่งโครินธ์บทที่สองข้อที่เก้าด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สิ่งที่ตาไม่เคยเห็น สิ่งที่หูไม่เคยได้ยิน สิ่งที่ใจมนุษย์คิดไม่ถึง คือสิ่งที่พระเจ้าได้เตรียมไว้เพื่อคนที่รักพระองค์ พี่น้องรักพระเจ้าไหมครับ อาเมนนะครับ พระเจ้ากำลังจะเตรียมสิ่งที่เราคิดไม่ถึง หูไม่เคยได้ยิน ใจไม่เคยปรารถนานะ พระเจ้าทรงเตรียมมาให้กับพี่น้องที่รักพระองค์นะครับ นี่เป็นพระคำที่มายังพี่น้องทุกๆคนที่นี่นะครับ ในสองพงศาวดารบทที่สิบหกข้อที่สิบเจ็ดเนี่ยนะครับ เราดูประโยคนี้ด้วยกันนะครับ ตอนที่ฮานานีมาคุยกับกษัตริย์อาสา เวลานั้นฮานานีผู้ทำนายมาทูลพระองค์ว่า เพราะฝ่าพระบาททรงพึ่งพระราชาของซีเรีย แต่ไม่พึ่ง พระยาเวห์พระเจ้าของฝ่าพระบาท เพราะฉะนั้นกองทัพของพระราชาซีเรีย จึงหลุดจากพระหัตถ์ของฝ่าพระบาทไป เราจะเห็นสิ่งที่แปลกในสิ่งที่ฮานานีมาพูดกับกษัตริย์อาสา ตอนนั้นกษัตริย์อาสากำลังมีปัญหากับใครครับ บาอาชา ใช่แล้วครับพ่อ บาอาชาเป็นกษัตริย์ทางเหนือนะครับ มีปัญหากับกษัตริย์ทางเหนือคือบาอาชา แต่ฮานานีบอกว่า เพราะว่าท่านไม่พึ่งพาพระเจ้า แทนที่จะพูดว่าบาอาชาจะหลุดมือไป แต่เขาพูดถึงใครครับ ไปโน่นเลยครับ ซีเรียนะครับ มันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่ายังไงครับ มันหมายความว่า หัวใจของพระเจ้าน่ะที่มีต่อกษัตริย์อาสา คือถ้าพระองค์แค่พึ่งพาพระเจ้าเหมือนเดิมนะครับ มันจะไม่ใช่แค่บาอาชาที่ท่านจะชนะ แต่พระองค์น่ะจะชนะไปยังซีเรียด้วย โอ้โห พระองค์พระเจ้าทรงจัดเตรียมสองเท่าไว้ให้นะครับ แต่ท่านพลาดนะครับ นี่คือหัวใจของพระเจ้า พระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งที่เหนือกว่า สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าสำหรับ กษัตริย์อาสาแล้ว แต่น่าเสียดายที่พลาดไปนะครับ นี่คือความคิดของพระเจ้าที่มันอยู่สูงส่งกว่านะครับ พี่น้องครับ พระเจ้าจะทำเกินกว่าที่เราคิด อาเมนไหมครับ พระเจ้าจะทำเกินกว่าที่พี่น้องทูลขอ สิ่งที่พี่น้องอธิษฐานอยู่นะครับ พระเจ้าไม่ลืมนะครับ ในเวลาที่พี่น้องอธิษฐานอยู่ในมุมมืดของตัวเอง อยู่ในที่เงียบๆของตัวเอง พระเจ้าไม่เคยลืมนะครับ พระเจ้าไม่เคยหูหนวก พระเจ้าไม่เคยตาบอดนะครับ พระเจ้าไม่เคยปิดใจจากพี่น้องนะครับ ไม่ว่าพี่น้องจะมีความเชื่อเท่าไหร่ เชื่อพระเจ้ามากแค่ไหน หรือเพิ่งมารู้จักพระเจ้าในวันนี้ พระเจ้ายังทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงสัตย์ซื่อเหมือนเดิม พระเจ้ายังทรงเป็นพระเจ้าที่รักพี่น้องเหมือนเดิม พระเจ้ายังทรงเป็นพระเจ้าที่จัดเตรียมสิ่งที่ดียอดเยี่ยมให้กับพี่น้องเหมือนเดิม อาเมน อันสุดท้ายครับพี่น้อง ข้อสุดท้ายแล้ว เชิญพี่น้องตื่น บอกว่าเราอ่านด้วยกันครับเรามีสิทธิ์ผิดพลาดแต่สามารถกลับใจใหม่ได้นะครับเรามีสิทธิ์ผิดพลาด มีใครบ้างนะครับเดี๋ยวผมอยากถามว่ามีใครบ้างที่ไม่เคยทำอะไรผิดพลาดเลย ไม่มีครับอย่ามานับใส่กันเด้อ <laughs> แต่แต่ตื่นเช้ามากนี่ก็บ่หน่อยเด้อเด้อคนละคน เรามีสิทธิ์ผิดพลาดนะครับเราเอ่อสามารถทำผิดพลาดได้นะครับเอ่อ ความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ของกษัตริย์อาสานะครับ หนึ่งข้อสองข้อที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของการ ที่เขาไม่พึ่งพาพระเจ้านะครับแต่ความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ของกษัตริย์อาสาไม่ใช่เรื่องของการไม่พึ่งพาพระเจ้าแต่การที่ กษัตริย์อาสาทำสิ่งที่ผิดพลาดอย่างยิ่งใหญ่นะครับก็คือการที่พระเจ้าส่งคนมาเตือนแล้วแต่เขา ไม่ฟัง อันนี้คือแบบ ผิดพลาดใหญ่จริงๆนะครับ เราอ่านด้วยกันนะครับหลังจากที่ฮานานีมาเตือนเขาแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่อาสาทำนะครับก็คือ แล้วอาสาก็กริ้วผู้ทำนายนั้นนะครับไปโกรธเขาอีกนะครับและทรงจับเขาขังคุกอีกนะครับ เพราะพระองค์ทรงเกรี้ยวกราดกับเขาในเรื่องนี้และอาสายังข่มเหง ประชาชนบางคนในเวลานั้นด้วย โอ้พระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาเราทุกๆคนนะครับเมื่อมีคนมาเตือนเรานะครับให้เราฟังเขานะครับการที่ จะมีคนมาเตือนเราได้เนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะครับโดยเฉพาะนิสัยของคนไทยเราเราค่อนข้างขี้เกรงใจแล้วก็แบบ ค่อนข้างมีขอบเขตเยอะเออเจ้าเหตุผิดกับปล่อยเจ้าไปเถอะนะครับการที่มีใครมาเตือนเราเนี่ยเราต้องขอบคุณเขานะครับพี่น้องครับคริสตจักรเป็น ที่ของคนบาปมารวมกันคริสตจักรเป็นที่ของคนที่ไม่สมบูรณ์แบบมารวมกันเราอยากจะพบพระเจ้าเราอยากจะ เราต้องการพึ่งพาพระเจ้าเราก็เลยมารวมกันที่นี่เราอยากจะดีขึ้นเราก็เลยมาร่วมกันที่นี่ข้างหลังเราติดป้ายไว้ตลอดว่าขออภัย ไม่ใช่ขออภัยกำลังก่อสร้างนะครับ ชีวิตของเราติดป้ายอยู่ข้างหลังอย่างนี้นะครับว่าขออภัยเรากำลังก่อสร้างอยู่เรากำลังถูกสร้างให้ดีขึ้นอยู่ ก็เลยเวลาที่คนที่ไม่สมบูรณ์แบบเนี่ยมาอยู่ร่วมกันมันก็ จะไม่มีความสมบูรณ์แบบนั่นแหละนะครับก็เลยเราต้องการกันและกันที่จะเตือนกันนะครับ คุยกันแนะนำซึ่งกันและกันนะครับผมก็ต้องการพี่น้องนะครับพี่น้องสามารถมาเตือนผมได้นะครับอาจารย์บ๊อบก็ต้องการพี่น้องถ้าพี่น้องเห็นอาจารย์บ๊อบทำผิดพลาดอะไรก็สามารถเตือนพี่น้องเอ่อเตือนอาจารย์บ๊อบได้นะครับแล้วก็พี่น้องที่ผิดพลาดอาจารย์บ๊อบก็ต้องเตือนนะครับและพี่น้องก็ต้องฟังฟังผู้นำเราด้วยอาเมนไหมครับเราต้องการกันและกันนะครับเราเปิดใจเราอยู่ด้วยกันนะครับนี่เป็นคริสตจักรของพระเจ้านะครับพระเจ้าปรารถนาที่จะให้เราเติบโตขึ้นเคียงข้างซึ่งกันและกันนะครับไปด้วยกันนะครับในคริสตจักรที่นี่นะครับ พระเจ้านะครับ ต้องการที่จะเตือนเราเพื่อที่พระองค์อยากจะสร้างเรานะครับใน เยเรมีย์บทที่ ยี่สิบเก้า ข้อที่ สิบเอ็ด เราอ่านด้วยกันดีไหมครับ หนึ่ง สอง สาม พระเจ้าตรัสว่าเพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้าเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพเพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้าอาเมนนะครับพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าทรงรู้แผนงานนะครับที่มีไว้กับพี่น้องทุกๆคนที่นี่และก็เป็นแผนงานที่ดีด้วย เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพนะครับไม่ใช่เพื่อทุกขภาพนะครับ พระเจ้าบอกอย่างนี้พระองค์ทำแน่นอนนะครับเราไม่ได้เป็นคนที่มาแสวงหาสิ่งที่ว่างเปล่านะครับแต่เรามาแสวงหาพระเจ้าที่รักและก็แสนดีกับเราทุกๆคนด้วยนะครับ สรุปนะครับก็มีอยู่สามอย่างด้วยกันนะครับให้เรามองหาการช่วยกู้จากพระเจ้าอาเมนไหมครับ เมื่อมีปัญหาแล้วก็ให้เราเชื่อว่าพระเจ้าจะเตรียมชัยชนะและพระพรที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิดและก็ เมื่อผิดพลาดให้เรากลับใจกับพระเจ้าด้วยกัน อธิษฐานด้วยกันดีไหมครับ พี่น้องครับมีอะไรที่ท้าทายพี่น้องอยู่ในตอนนี้บ้างมีอะไรที่พี่น้องกำลังเผชิญอยู่ เหมือนกับ อยู่ในวิกฤตเหมือนกับกษัตริย์อาสานะครับ บทเรียนของกษัตริย์อาสาสอนให้เราที่จะ กลับใจมาหาพระเจ้า พึ่งพาพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่เตรียม สิ่งที่ดีเพื่อเรานะครับ ให้เรา ยกสิ่งที่อยู่ในใจของเรานะครับ มาออกมาพูดคุยกับพระเจ้าออกมาอธิษฐานกับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา พระเจ้าเราขอมาอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์อีกครั้งหนึ่ง กับ ปัญหาหรือความท้าทายในชีวิต ที่แบกมาด้วยพระองค์เจ้าค่ะ เราขอ การช่วยกู้จากพระเจ้าเราขอพระหัตถ์ขององค์มาช่วยกู้ เพราะพระองค์เคยทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรามามากนักต่อนักแล้วพระองค์เจ้าค่ะ แต่ในเวลานี้เราก็ยังพึ่งพาพระองค์อีกเหมือนเดิม เพราะเราไม่มีใครนอกเหนือจากพระองค์ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเราพระองค์ทรงเป็นจอมเจ้านายพระองค์ทรงเป็น พระเจ้าที่เราติดตามและรับใช้พระองค์เจ้าค่ะ ขอพระเจ้าทรงยึดมือที่อ่อนแรงอ่อนล้า ขอพระเจ้าทรงช่วยขาที่อ่อนเปลี้ย ขอพระเจ้าทรงเติมกำลังใจให้กับเรา เติมความหวังให้เราเติมความเชื่อให้เราที่จะไปข้างหน้ากับพระองค์ได้พระองค์เจ้าค่ะ ฮาเลลูยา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  ขอประทานสันติสุขให้กับเราที่เราจะเดินไปกับพระองค์เพื่อที่ผ่านหุบเขาเงามัจจุราชในช่วงเวลานี้ได้พระองค์เจ้าค่ะ ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทรงสัมผัสและต้องจิตใจของพี่น้องทุกๆคนที่นี่พระเจ้าค่ะ ขอเปิดตาเปิดหูของเราให้เราได้ยินเสียงให้เราได้พบกับวิถีของพระองค์อย่างชัดเจนในวันนี้พระเจ้าเพื่อที่เราจะเลือกพระเจ้าไม่ได้เลือกสิ่งอื่น เพื่อที่เราจะพึ่งพาพระเจ้าไม่ได้พึ่งพาสิ่งอื่น อะไรก็ตามที่เราพึ่งพาอยู่ขอให้มันเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ภายใต้พระหัตถ์ของพระองค์ ให้เราได้รู้ว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ที่นำหน้าเราเพียงผู้เดียวพระเจ้า ชัยชนะและพระพรมาจากพระองค์เพียงผู้เดียวพระเจ้า เราสารภาพกับพระองค์อีกครั้งหนึ่งพระองค์เจ้าค่ะ ว่าให้พระองค์เป็น ผู้ที่นำชีวิตของเราพระเจ้า ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราอ่านอีกข้อหนึ่งสุดท้ายด้วยกันนะครับซึ่งเป็นคำพูดจากพระเจ้าที่ดีมากๆเลยนะครับหนึ่งสองสาม เพราะว่าพระผู้เป็นเจ้าเฝ้าจับตามองไปทั่วแผ่นดินโลกเพื่อเสริมกำลังแก่บรรดาผู้ที่มุ่งมั่นต่อพระองค์อีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องหนึ่งสองสาม เพราะว่าพระผู้เป็นเจ้าเฝ้าจับตามองไปทั่วแผ่นดินโลกเพื่อเสริมกำลังแก่บรรดาผู้ที่มุ่งมั่นต่อพระองค์อาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆคนครับ
เราปรบมือถวายเกียรติพระเจ้าด้วยกันครับ ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับถ้อยคำของพระเจ้าพี่น้องเราฟังแล้วเรามีกำลังขึ้น อาเมนไหมครับ เราขอบคุณพระเจ้าเราอยู่ได้เพราะถ้อยคำของพระองค์ เราสู้ทุกอย่างได้โดยถ้อยคำของพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับถ้อยคำและ ก่อนที่เราจะ